โอ้ไปนู่นนะครับ ไปแล้วโอ้มาไม่ทันเลยมัวแต่ดูสิบล้อยกล้อ กลับมาชมกันต่อนะครับ ขึ้นหัวลากไปแล้วครับเบอร์ไหนล่ะไปแล้วเมื่อกี้
รถผมเนี่ย
ฮะ
รถผม
เบอร์แปดใช่ไหมโอ้คันที่สองไปแล้วครับนี่คันที่สามตามมา รถเทรลเลอร์มารอรับ
จอดไหน จอดนี่ไหม
เอาที่เดิมมาแล้ว เบอร์สิบแปดครับ ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ บูมยาวครับ คันที่สองออกไปเมื่อสักครู่นะครับนี่คันที่สามที่กำลังจะออกจากพื้นที่ ปฏิบัติการปิดอ่างแตกจบสิ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีชุดที่กำลัง เก็บรายละเอียด เสริมความแข็งแรงอยู่บ้างบางส่วนนะครับ ดูบูมยาวครับ คันที่สาม โอ้ โห บูมยาว จังหวะลงน่ากลัวเหลือเกิน
ไปลงฟาร์มหมูเลยเนี่ยไม่ได้ลงสำนักงาน
อ๋อไปลงหน้างานใหม่เลย เดี๋ยวจะตามไป เสียนัดไปกับนี่ป่ะ
ฮะ
ไปกับนี่ใช่ไหมรถตัวเองไปก่อนแล้วเมื่อกี้ <laughs> คันที่เสียนัดขับนะครับออกไปเมื่อสักครู่
วันนั้นรอ
บูมยาวบูมยาว
พี่ อันนั้นรอไป รอไปไหนนะ
อ้าว เป็นไรอีก หาง หางไม่ขึ้น หางติด
หา อะไรตกอ่ะ
แกเข้าไปแกะเมื่อกี้
บอก
ไปลงหน้างานที่อำเภออะไรนะพระพาชัย
ที่อะไรนะ
พับผ่าชัย
พระพาชัยเนาะ
บ้านไทร
บ้านไซเหรอ
นี่ก็ไปบ้านไทรใช่ไหม เฮ้ยกลิ่นอะไรไหม
ฮะ
ไม่เหรอ
กลิ่นไหม
บ่
กินคาดไม่เหรอวะ
ดูเด้อ
บ่นี่ไฟช็อตเนี่ย
ไปช็อต
ไหมเลย ยัง ไฟพามา
เอาเอาเลย
อยู่ในรถเลย
บ้านอะไรนะป๋า
บันไซบันไซ
บ้านไทรตำบลนี่อย่าง
บ่หัว
อำเภอ พระพาชัย
ฟาร์มหมู
ป้าไปไทย
พระพาชัยบุรีรัมย์
นี่ก็ไปใช่ไหม
ไปหมดสิบกว่าคัน
สองคัน
อ๋ออยู่นี่
เสียโซรถเสียโซอีก
รถโซ่พร้อม
อืม
รถโซ่ไปแล้วบอก
สี่สิบไร่ไม่จักไร่นี่แหละ
โอ้ยสี่สิบไร่ขุดนะ
เออ
เฉพาะหน้าขุดอ่ะ
เออ
โอ
แต่ว่าพื้นที่มันเป็นเป็น้เป็นร้อยไร่เลยนะ
กองทัพรถแมคโครจะไปอยู่นั่นหมด
อืม
ของเสียโซก็
อ่าเดี๋ยวจะตามไปดูครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าป๋า <laughs> ป๋าบอกเจอ
มันตึกๆหน่อย
เบื่อหน้ามึงแล้วไม่ต้องเจอแล้วแม่นว่าป๋า
อืมมัน
<laughs> ไม่เบื่อเอ
ไม่ใช่มันไหม้นะพี่ได้กลิ่นกลิ่นไหม้ครับ
ใช่ เพราะมันขึ้นมันขึ้นให้แล้วเลยไอ้แมคโครน่ะแต่หางมัน มันมีแต่มันมีควันออกอยู่ มันใหม่แล้วเลย
องานเข้าเลยครับ
แต่ว่าดังแป๊กแป๊กแป๊กควันออกไม่มี
ถอดท้ายเอาไมโครยก
มันแป๊กแป๊ก
เกิดอะไรขึ้นครับ ระหว่างการขึ้นเทรลเลอร์ของคันที่สามบูมยาวครับ
อืมเงียบเลย อืม ควันมันขึ้นนะ
ป๋าขึ้นแรงไปแล้วมั้งนี่
สายไฟช็อต
เกี่ยวไหมป๋า ไม่เกี่ยวเนาะ ป๋าบอกจะเกี่ยวกับกูได้ยังไง
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่ได้วะ
สงสัยก็ไม่ให้ป๋าไปมั้งนี่ <laughs> ป๋า
ไม่รู้อ่ะ
ขอซ้าย
สงสัยก็ไม่ให้ป๋าไปเจ้าที่บอกชอบกันนี้
ซ้ายลงลง
ป้าบอกโอ้ ขอทางกูจ้ะ พี่นะ
อืม ไม่มาเลย
เสียง ไฮดรอลิกไม่วิ่งแล้ว
เดินมาดูได้ไหมล่ะ หรือว่าโทรหาช่าง ครับ
เสียงแค่พี่ผมยาวเลย ใช่ไหม ใช่พี่ผม
นี่ครับขึ้นได้แค่นิดเดียว แล้วก็มีกลิ่นไหม้ครับมอเตอร์น่าจะไปแล้ว มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมป๋า
ไฟฟ้า
มีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นไหม้ครับ เรียบร้อยครับ
ไม่ช็อตแล้ว
เจ้าที่บอกว่าอยากได้คันนี้อยู่ต่อ เพราะว่าป๋าเนี่ยอาวุโสสุดของทีมงานชุดนี้ละมั้งใช่ไหมป๋า แม่นป่ะป๋า
จักตัวบูรูกันเนาะ
เนี่ย ในทีมเดียวกันกับสิบ่ฮู้ติว่าไผเป็นไผ สรุปแล้วนี่เป็นไรนี่พี่
ครับ
สรุปแล้วเป็นไรครับ
อะไรได้ไหมครับ
ไดไหม
ได้ไหมแล้วจบ
ตอกแตกตอกแตก
เลยเลยก็ไทยไม่ถูกเลย กี่ยุ
มีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมานะครับ
โอ้ยต้องหาอะไรผูกไว้ ต้องหาอะไรผูกไว้หน่อย
ที่นี่พอ
เออใช่ พี่ถอดสายไฮดรอลิก ให้มันโคยก
ตอนนี้รอทีมงานนะครับมาดูก่อน
คนหนึ่งของผมมันรถโค
ใช้เวลาครับ ในช่วงนี้
มาจะถึงแล้วนะที่บอกว่าถึงแล้วเนี่ย
พักกันก่อนครับ
ออกไปเลย
เดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่ครับ สวัสดีครับ